สวัสดีนักเรียนชั้นม .สาม ทับสาม นะคะ วันนี้วิชากิจกรรมแนะแนวออนไลน์ประจำวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เราจะทำปกแฟ้มสะสมผลงานกันค่ะ มีสื่อการสอนที่เป็นคลิปบรรยายการทำสั้นๆ สามถึงสี่ นาทีนี้นะคะ แล้วก็เว็บไซต์ในการออกแบบแฟ้มสะสมผลงาน ให้นักเรียนเข้าไปดูเพื่อเป็นแนวทางในการออกแบบแฟ้มสะสมผลงานเป็นของนักเรียนนะคะ ในส่วนของปกแฟ้มสะสมผลงานจะประกอบไปด้วย สี่ ส่วนนะคะ หนึ่ง รูปนักเรียนที่เป็นปัจจุบันไม่จำเป็นต้องเป็นชุดนักเรียนนะคะ สอง ข้อความ portfolio หรือแฟ้มสะสมผลงาน เลือกคำใดคำหนึ่ง หรือจะใช้ทั้งสองคำนี้รวมกันได้ค่ะ สาม ข้อความที่เป็นชื่อนามสกุล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ตรงนี้ให้นักเรียนนะคะ ใช้เป็นตัวเต็ม อย่าใช้ตัวย่อนะคะสี่ ชื่อโรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย หรือสมุทรสาครวุฒิชัยสคูล ตรงคำว่าวุฒิชัย นักเรียนอย่าเขียนผิดนะคะ วุฒิ W U T T H I C H I นะคะ จะใช้ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ หรือจะใช้ทั้งสองคำเลยก็ได้ค่ะ ทีนี้วิธีการทำนะคะ นักเรียนก็เข้าไปดูที่กลุ่มเด็กโชว์พอร์ตนะคะ เพื่อไปหาแนวทางนะคะในการออกแบบปก portfolio จะออกแบบเป็นการ์ตูนนะคะ หน้าปกนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ชอบไหมนะคะ มาดูตัวอย่างเขาก่อน ถ้ายังไม่มีไอเดียนะคะ ถ้าเรามีไอเดียเสร็จแล้วก็ไปออกแบบในแอปพลิเคชันนะคะ ที่อยู่ในมือถือใช้โทรศัพท์ออกแบบหน้าออกแบบได้เลยนะคะ หรือจะใช้โปรแกรม Microsoft Word อ่ะ มาดูเพื่อนๆที่ส่งงานครูแล้วนะคะ ไปชมกันเลยค่ะอ่ะ นี่นะคะ ถูกต้องเลย กันสุดาเนี่ยใช้โปรแกรม Microsoft Word นะคะ อ่า ก็ export มาเป็นรูปภาพแบบนี้นะคะ ถูกต้องเลยนะคะ อืม แต่ที่ครูกล้วยดูนะคะ อยุธนาถูกต้องค่ะ อ่า อลิสาถูกต้องนะคะ มีปรเมศเนี่ยนะคะ ขอบคุณที่ส่งงานนะคะ ปรเมศ แต่เวลาส่งงานปรเมศแก้ไข edit เนาะ edit ตรงจุดสามจุดเนี่ยค่ะ แก้ไขนิดนึงนะคะ แล้วก็ให้ชื่อกับผลงานมาพร้อมกันนะคะ อย่าแยกผลงานส่วนหนึ่งชื่อส่วนหนึ่งนะคะ มันรกเอามาพร้อมๆกันเลย โอเคค่ะ ขอบใจนักเรียนมากเลยนะคะ ที่ส่งงานครูตั้งหลายคนแน่ แล้วก็สำหรับนักเรียนที่ไม่ได้เข้าชั้นเรียนไม่เป็นไรค่ะ นักเรียนเข้ามาทำย้อนหลังมาดูงานตามหลังได้ สุดท้ายแล้วนักเรียนจะต้องส่งผลงานของครูทั้งหมดภายในวันที่ สิบห้า มีนาคม ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ สิบห้า มีนาคม งานทุกชิ้นของครูกล้วยนะคะ ไม่มีกำหนดส่ง แต่จะบอกวันสุดท้ายของการส่งงานตัดเกรดเลยคือ สิบห้า มีนาคมนะคะก็ขอให้นักเรียนนะคะ ทยอยทยอยทำนะคะ จะทำตอนไหนก็ได้ เพราะว่าครูกล้วยเนี่ยไม่ได้ กำหนดตายตัวแล้วก็ทำได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ จะทำตอนนอน ตอนกินข้าว ตอนไปเที่ยว ตอนเข้าห้องน้ำนะคะ กลับมาดูค่ะว่างานชิ้นไหนที่เรายังไม่ได้ส่ง งานชิ้นไหนที่เรายังขาดตกบกพร่องไปกลับมาทำนะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ ก็ค่อยๆทำนะคะ ไม่รีบทยอยทยอยเนาะ จะได้ไม่เครียดกันเนาะ วิชาอื่นเครียดเยอะแล้ว ขอบคุณขอบใจสำหรับการรับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนออกแบบแฟ้มสะสมผลงานของตัวเองอย่างมีความสุขนะคะ และเราก็จะได้ผ่านกิจกรรมแนะแนวไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ